ภาพรวมของการแข่งขัน
ในภาพรวมเนี่ยวันนี้ถือว่าเรามาถึงครึ่งทางของการบังคับใช้กฎหมาย อย่างเข้มข้นในช่วง7วันอันตรายนะครับ ก็สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆก็ถือว่า ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยความ อย่างดียิ่งนะครับถือว่าเพราะว่าเมื่อเทียบกับปี ก่อนๆนั้น จำนวนสถิติการเกิดอุบัติเหตุถึงขณะนี้เนี่ย ลดลงนะครับ เพียงแต่ว่าอีก3วันกว่าที่เหลือเนี่ยอาจจะเป็นอย่างไร ก็อยากจะให้ช่วยกันนะครับระมัดระวังอย่างนี้นะครับ ท่านจะเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือว่าจะกลับจากพักผ่อนแล้วเนี่ย ที่พักผ่อนแล้วก็อยากจะให้ได้ขับรถใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังเช่นเดิมนะครับก็คือไม่ทำผิดวินัยจราจรไม่ทำผิดกฎหมายจราจร นั่นก็คือ ไม่ขับรถด้วยความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด นะครับขับรถยนต์ก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกฎพื้นฐานที่เราต้องขอความร่วมมือ แล้วก็สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดก็คือถ้าร่างกายอ่อนเพลียไปเฉลิมฉลองกันมากและนอนดึกหน่อยนี่ถ้าร่างกายอ่อนเพลียก็อยากจะให้ หยุดการขับรถนะครับจอดพักตามจุดตรวจต่างๆหรือว่าที่กระทรวงคมนาคมที่ตำรวจทางหลวงจัดไว้ให้ นะครับหรือว่าในแต่ละจุดตรวจเนี่ยพร้อมที่จะรองรับให้พวกเราได้พักผ่อนนะครับถ้าร่างกายไม่ไหวเนี่ยอย่าฝืนขับรถเพราะจะก่อให้เกิดอันตรายได้ สิ่งสำคัญก็คือช่วงนี้ ถ้ามีการเฉลิมฉลองกันแล้วมีการดื่มกันก็ไม่อยากให้ขับรถนะครับเพราะว่าเราอาจจะก่อให้เกิดอันตรายไม่ลำพังแต่เราเท่านั้นอาจจะถึงให้ก่อให้เกิดความสูญเสียกับชีวิตคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อยากจะถือโอกาสนี้ ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งถือว่ามีปริมาณรถมากเป็นพิเศษ ประกอบกับช่วงนี้เรายังต้องระมัดระวังเรื่องโควิด -19 อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการรักษาระยะห่างก็ดีหรือว่าการสวมใส่หน้ากากอนามัยการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือการวัดอุณหภูมิหรือการตรวจ ATK ต่างๆเนี่ยก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนเพราะว่า ทั้งสองภัยนี้เนี่ยเรายังต้องช่วยกันดูแลและต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับผมหวังว่าเราจะเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์กันอย่างมีความสุขครับและขอถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่กับทุกท่านด้วยครับ ลองมา มา มาไปเอาน้ำมา มารับหน่อยมา เอาไว้ เอาไป
เนี่ยค่ะ
โอเคมีอะไรจะพูดอีกไหม จะลอง โอเค ขอบคุณท่านผู้ว่าเชิญนะท่านผู้ว่านะท่านผู้ว่าจะได้มีภารกิจต่อครับขอบคุณมาก ขอบคุณให้กำลังใจนะโอเคให้กำลังใจ ให้กำลังใจ อะไรก็ดูแลให้หน่อยน้ำดื่มน้ำอะไรโอเคขอบคุณมากไปแล้ว